สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศก็ดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องแม่เบญกินหยังกะแซ่บใหม่แล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เบญจะพาพี่พาน้องมากิน สายโหดเมนูโหดๆอีกแล้วค่ะพี่น้อง ปอบปอบ ซอยจุ๊ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เนื้อปลาข่อมาค่ะพี่น้อง งามงาม แล้วก็มีตับ ตับหวานสดๆเลยค่ะพี่น้อง คันแทนาเนาะ แล้วก็ 30 กีบค่ะพี่น้อง เครื่องใน พวกเนื้อสดๆเลยค่ะพี่น้อง ผักแกล้มก็ยกสวนมาคือเก่าค่ะพี่น้อง หลากหลายมากเลยค่ะ มีเพกาพร้อมเลยค่ะมื้อนี้ มะระพร้อมค่ะ มีข้าวเหนียวแกล้มแก้แสบท้องนะคะพี่น้อง จักหน่อยหนึ่ง ก่อนลงไม้ลงมือ แม่เบญก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ที่สำคัญรับชมโฆษณานำเลยค่ะ เพื่อเป็นแรงใจเนาะค่ะพี่น้อง อย่ากดข้ามเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะ มามามา แซ่บๆนำกันพี่น้อง ลงไม้ลงมือ แซ่บๆนำกันนะคะพี่น้อง นี่ คำแรก ตับค่ะพี่น้อง คุยเข้าไปเลย สุดยอดค่ะ เอฟซีเพิ่นขอมาค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าแม่เบญซอยจุ๊ให้เบิ่งแหน่ เพิ่น เบิ่งเนื้อปลาข่อ ยกบ่ขึ้นดอก แม่เบญซื้อมารวมกัน 2 กิโลพุ้นพี่น้อง เห็นเนื้อมันงาม กินบ่หมดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง มันหลายเนาะ ใบบัวบกพร้อม เพกา หัก ปุ๊บ เกือบแก่จ้อย คันแทนา ห่อตับไปเลย แจ่วเพี้ยใส่ดีพร้อม ขมๆพี่น้อง บ่เผ็ดก็ลูกโดดใส่เนาะ พริกกะเหรี่ยง พริกบ้าน พริกลาวสุดยอดเลย ขึ้นจมูก หอมใบม่อน สะระแหน่ บ้านแม่เบญเอิ้นหอมใบม่อน ความเมี่ยงพี่น้อง เนื้อตับ คุยใส่เลยเนาะ คำใหญ่ๆ มาเด้อจ้า แม่เบญลืมบอก มีคันแทนาพร้อม โอ้ย บ่แม่น เนื้อเสือ เว้าผิด ขอโทษค่ะพี่น้อง ฟ้าวโพด โอ้ย มันใส่กันเนาะพี่น้อง หอม ซ้อนสดดอก จั่งได้น้ำขม นั่นละ ขี้นกก็มีพี่น้อง แซ่บแฮง ต้องคันแทนาเนาะ กรอบๆ แต่มันเหนียวเนี่ย คันแทนาพี่น้อง เนื้องามมากเลย สด มีหูเสือพร้อม ผักยกสวนอีหลีพี่น้อง กินได้หลายอย่างแซ่บเนาะ แซ่บมากพี่น้องเอ้ย ซดแจ่วใส่เลย อากาศร้อนพี่น้อง เหงื่อออกก็สดๆเลยค่ะ จะเปิดพัดลมมันก็เสียงดังแล้วค่ะ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย 30 กลีบห่อตับ คุยไป กรุบๆ กรอบๆ แล้วค่ะ กินบ่สุภาพขอโทษนะคะพี่น้อง แต่คันแทนามื้อนี้บ่ไหว เหนียวค่ะพี่น้อง หยาบ คันแทแก่บ่ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ขม กำลังใส่กันเลย เสียงออดบ่ได้กดหน้าบ้าน แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง นี่ถ้ามานี่ก็คือแม่เบญมาบ้านอยู่ปทุมค่ะพี่น้อง แต่อีกหม่องหนึ่งที่มีฉากกั้นอีกหม่องหนึ่งก็คือแม่เบญหม่องเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯค่ะพี่น้อง นี่แวะเข้ามาเบิ่งบ้าน ก็เลยมีสองฉาก แต่หม่องทำงานก็บ่ค่อยสะดวกปานใดเนาะ ขออยากกินน้ำแป๊บนึงพี่น้อง แซ่บมาก แซ่บมาก สดใสเลย โอ้ย มีแฮงพี่น้อง ขม ใช้ขม สุดยอดพี่น้อง ขออีกจักคำ เอาละพี่น้อง มื้อนี้แม่เบญก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กินบ่หมด กินบ่จั่งใดก็ขอโทษเด้อค่ะพี่น้อง กินซ้ำอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เบญกินหยังกะแซ่บ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจแม่เบญให้เด้อค่ะ รับชมโฆษณาให้นำเด้อค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณนะคะ